ลูกหลานทีมงาน พอบัณฑิตทรัพย์นำมาสู่เพื่อชัยชนะ อากาศบอกนะ
นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะ
ไก่โหด
ๆขอให้ทีมงานต่อบัณฑิตทรัพย์ จง
โชคดี
เดี๋ยวไป จงโชคดี
3 2 1ไป
โอ้ยรุนแรงเลยนะครับ
พอนนะครับพอน
ไหลแล้ว
ตายห้าแล้ว
เปียก
มันก็ลำดาบมันก็จะไหลตัว
โอ้ย ไปทางเขาออดหลอด
คนกำลังเข้ามา ห้องภาษีว่าเป็น
เอาใจซอยบังต่อไปครับ
ตาพันเปอร์เซ็นต์เป็นไรวะอยู่ กำลังมาหอด จูงไปหน่อยมาจูงไปหน่อย เออดีกว่า กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยตรงนี้คือตรง
130 คะแนน